สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนนะจ้า มื้อนี้จุ๊บสาวสุรินทร์กันเองก็มาอีกแล้วจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินข้าวนะคะ เพื่อนๆ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ยามงามดี วันนี้มากินข้าว ข้าวเหนียวค่ะ กินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้า แล้วก็มีอันนี้จ้า อันนี้พิเศษเลยจ้า แจ่วเห็ด เห็ดหยังก็ เห็ดตะไคร้จ้ะ เห็ดตะไคร้ หรือว่าเห็ดปลาทูเนาะ แล้วก็จะมีผักนิดๆ น้อยๆ อะจ้ะ เป็นเบบี้แครอทเนาะ เป็นแครอทน้อย แล้วก็มีหมากแหนบ แล้วก็มีผักขมใหญ่จ้ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มของไอ้ทอดมันปลาเนาะจ้ะ ทอดไว้ ทอดไว้เมื่อวานนี้ อันนี้ก็เหลือจากเมื่อวานของ แล้วก็กุนเชียงนะคะเนาะ ก็มีส่ำนี้เนาะจ้ะ โอเคจ้ะ มาลุยกันเลยนะจ้ะเนาะ ก่อนที่เราจะไปทานข้าวนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้จุ๊บสาวสุรินทร์กันเองนะเด้อจ้า เพื่อสิได้มีกำลังใจสู้ๆ ต่อไปนะคะ ทำงานทำคลิปให้เพื่อนๆ ได้ดูกันทุกวันทุกวันนะจ๊ะเนาะ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ปลูกผักนะคะเพื่อน เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าฝน แล้วก็หอยทาก หอยเจดีย์ แล้วก็เป็นพวกกิ้งกือ แล้วก็แมลงมากินยอดผักเนาะ จุ๊บก็เลยบ่ได้ปลูกนะคะ ช่วงนี้ก็พักๆ ผ่อนก่อนเนาะ ช่วงนี้ก็คงจะพาเพื่อนๆ กินข้าวก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจุ๊บก็ อันนี้ก็คือน้ำแดงนะคะ น้ำแดง น้ำสละแดง เนี่ยก็สละ สละ โอ้ จักอิหยังดอกนะจ๊ะ มาเด้อจ้ะ อากาศร้อนๆ ก็กินน้ำแดงเย็นๆ นะคะเพื่อนเนาะ นี่ ได้แล้ว จ้า มาหันกับเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเพิ่นเอิ้นนะจ๊ะเนาะ โอเค มาจ้า ก็มาลุยๆ กันเลยนะจ๊ะ นี่ก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะคะเพื่อน ข้าวเหนียวร้อนๆ นะคะ นึ่งเมื่อเช้าเอง นี่ ติดหนึ่ง โอเคจ้ะ เดี๋ยวเราก็มากินกันเลยเนาะ จะกินไหนกัน โอ้ย ลืมกินน้ำจ้ะ เดี๋ยวกินน้ำก่อน กินน้ำให้ชื่นใจก่อนนะจ๊ะ ชื่นใจ มาจ้ะ กินหยังเนาะ อันนี้ก็เป็นเบบี้แครอทนะจ๊ะ บ่ได้ต้มดอก กินแบบสดๆ กินนี่แล้วก็สิไปเฮ็ดเวียกได้อบัดจ้า บ่ได้เฮ็ดเวียกดอกสิไปทำธุระ เอาน้ำปลาก่อนจ้ะเพราะว่ากินเค็ม รู้สึกว่ามันจืด <laughs> น้ำปลาก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าจุบบ่ได้ใส่ ไว้หลายเนาะ ยามมันเค็มก็เลยใส่ส่ำนี้ ข้าวติดมือจ้ะ อันนี้รอเลี้ยรอ <laughs> ลื่นไว้ก่อนว่าไป แซ่บ กุนเชียงบ่ได้กินโดนดอก ผักหมใหญ่จ้ะ ผักหมใหญ่ปลูกเองที่ว่าเอาแนวมาตาบ้านพออยู่ขอนแก่นนะจ้ะ ปลูกเองหว่านเองบ่แม่นปลูกหรอกหว่านไปเลย ตอนนี้พันธุ์ก็ยังมีอยู่ เดี๋ยวก็สิได้หว่านไปเพิ่ม เรื่อยๆนะจ๊ะ ของดีของแซ่บเนาะ อันนี้ก็ลูกบักแหนบจ้ะเอาเม็ดเอาในออกเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ปลาไก่ ทอดเมื่อวานนี่ พอดีมันเหลือเลยเอามาอุ่น จิ้มน้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มไก่นะจ๊ะ หวานหวานจ้ะ หน่วยน้อยๆ คันหน่วยใหญ่มันสิจืดเนาะ หน่วยน้อยมันเลยหวาน มีปัญหาเรื่องแข้วกินข้าวก็ยากจ้ะ เลยค่อยๆกินเอา ปกติก็สิเฮ็ดคลิปกินนี่แหละตอนเริ่มแรกเนาะ บัดนี้กินไปกินมา เป็นนำอายุนำเนาะจ้ะ แข้วมันก็เลยแบบโยกๆจักหน่อยเลยบ่กล้ากินโซ่นะจ้ะ แต่ก็กินด้วยความระมัดระวังเนาะจ้ะเนาะ ตำเห็ดตะไคร้ใส่ พริกเขียวจ้ะพริกเขียวพริกอ่อนเนาะ ซื้อมา20 บาทถุงบักใหญ่เลยจ้ะพริกเขียว แตกโป๊ะโป๊ะดีโคตร กินข้าวบ่ค่อยเก่งหรอกจ้ะ กินก็ได้กินไปเรื่อยๆ กินปวดแข้ว สลับกินข้างนี้แน่สลับกินข้างนี้แน่จ้ะ หมักแหนบ จักหมักแหนบจักหมักโตนดอกหน่วยมันคือกัน มื้อนี้ก็เป็นสีเอาๆคือฝนสิตกคือเก่าจ้ะ แซ่บแซ่บจ้ะ กินข้าวกับแจ่ว แจ่วเห็ดบ่ได้กินโดนละ ปีหนึ่งกินจะได้กินครั้งหนึ่งเนาะ เห็ดตะไคร้ อุ้ยเห็ดคำใหญ่ๆ กินข้าวก็คือแมวดมอะจ้ะ กุนเชียงยี่ห้อนี้เนาะ แซ่บแซ่บพี่น้อง ลืมยี่ห้อแล้ว มันมีแต่เนื้อจ้ะ มันบ่มีอันมัน มันบ่มีอันอิหยังก็ กุนเชียงบางอันนะ เวลาเคี้ยวเข้าไปมันสิแข็ง แข็งแล้วมันบางเทื่อมันติดแข้วเฮาเนาะ มันหยาบ มันเหนียว แต่อันนี้แบบละเอียดมาเลยจ้ะ กินแซ่บ กินนัว แต่ว่าจะแพงสักหน่อยนะ ถั่ว เขาหั่นใส่มันปลา ใส่เนื้อปลาผสมใส่ เขาหั่นบ่ได้ชิ้นน้อย มันหั่นเป็นชิ้นยาวๆ กินข้าวบกไปหลายแล้วจ้ะ กินข้าวเหนียวหลายบ่ได้มันท้องอืดจ้ะ เอาส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจุ๊บกับกินข้าวได้ส่ำนี้จ้ะ ปกติมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งก็กินส่ำนี้ล่ะ กินบ่หลาย กินบ่ค่อยจุเนาะจ้ะเนาะ กินได้น้อยๆ ข้าวมื้อหนึ่งก็กินสองเวลาเนาะ ตอนเที่ยง เที่ยงกับตอนประมาณจัก 5-6 โมงอะจ้ะ ประมาณนั้นแหละ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้ะ ก็จั่งใดก็ขอบคุณเพื่อนๆเนาะจ้ะ ที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะ จั่งใดก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะจ๊ะ แล้วก็จุ๊บสาวสุรินทร์กันเอง ก็คือว่าพาเพื่อนมากินข้าวส่ำนี้จ้ะ กินส่ำแมวดมนี่จ้ะ ก็กินบ่ได้หลายเนาะ กินส่ำนี้อีหลี นี่จ้ะ เบื้องหลังบ่กินเด้ กินส่ำนี้อีหลีจ้ะ แล้วก็ยามแลงก็มากินต่อ อันนี้ก็คือว่าอิ่มแล้ว ถ้าเทื่อลูกๆเพิ่นสิมากินต่อก็คือมากินต่อเนาะจ้ะเนาะ ก็บ๊ายบายนะจ้า ส่ำนี้เนาะ